สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิป วิดีโอสูตรหวยไทยลาวฮานอยวันนี้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับออกไปเมื่อวาน มีคนโชคดีกันบ้างหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาตามต่อชุดนี้นะ ชุดของ อ่าหลักสิบบนนะครับ หลักหน่วยบนได้ลงไปแล้วนะฮะเจ็ดสูตรระยะยาวเดี๋ยวมาดูหลักสิบบนกันต่อนะครับ หลักสิบบนวันที่แล้วได้หกเจ็ดแปดเก้า มาที่เลขเจ็ดนะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะครับเดี๋ยวเรามาดู นี่กันเลย งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเดินต่อทุกสูตรนะ เป็นงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องมา มันออกเจ็ดเจ็ดเก้านะสูตรที่หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ได้เจ็ด ได้เจ็ด ได้เจ็ด หลักสิบได้เจ็ด เจ็ด เดินต่อทุกสูตรเป็นสูตรระยะยาวนะ ทั้งหมดหกสูตร เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ อันนี้ชนกันหกสูตรก็เลขเจ็ด โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลย อ่าเลขเจ็ด เลขเจ็ด สูตรที่สองได้เลขเจ็ด สูตรที่สี่ก็ได้เลขเจ็ด สูตรที่สามเลขเจ็ดสูตรที่หนึ่งก็เลขเจ็ด สูตรที่ห้าก็เลขเจ็ด สูตรที่หกก็เลขเจ็ด โอเคเรามาดูต่อกันเลย งวดวันที่สองวันที่หนึ่ง วันนี้เลขเจ็ดตกไปตัวหนึ่งเลขเจ็ดเยอะจัดวันนี้ ก็เลยอันนี้นะ ติ๊กไว้ข้างล่างหลักพัน สูตรที่หนึ่งใช้หลักร้อยสองครั้งใช้หลักหน่วยสองครั้งใช้หลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ใช้หลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง ใช้หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่สองสองครั้งบวกค่าคงที่คือเลขหก สี่บวกแปดได้สอง สองกับเก้าได้หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับแปดได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับหก ได้สาม ได้เลขสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ตัว สุดท้ายบวกสองนะ ตัวแรกบวกหนึ่ง อ่าต่อไปสูตรที่สองกันเลย สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยสองครั้งใช้หลักสิบ ใช้หลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วย ท้ายสองตัวหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งใช้หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกแปดได้หก หกกับสองได้แปด แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกสี่ได้หกอ่ะตกเจ็ดหลักพันตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาไว้นะ แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกแปด ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสี่ค่าคงที่ได้สาม ถูกต้อง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนับเรียงตัวไปเลย บวกหนึ่งนะ ต่อไป จะเป็นสูตรที่สาม สูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งใช้หลักสิบหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายสองตัวสามครั้งใช้หลักร้อย หน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งใช้หลักร้อยหน้าที่สองสามครั้งใช้หลักหน่วย หน้าที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกเก้าค่าคงที่ แปดบวกเจ็ดได้ห้าห้าบวกสามได้แปดแปดบวกเก้าได้เจ็ด อ่ะใหม่แปดบวกเจ็ดได้ห้าห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้ห้าห้าบวกเก้าค่าคงที่ได้สี่ สูตรนี้เป็น แปดตัวนะ ก็คือ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง อ่าสูตรนี้แปดตัว อันนี้บวกหนึ่ง อันนี้บวกสอง บวกหนึ่ง ต่อไปสูตรที่สี่สูตรที่สี่หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองคูณกันห้าครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองคูณกันสามครั้ง แปดบวกศูนย์ได้แปดแปดบวกเจ็ดได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกศูนย์ได้สองสองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ถูกต้องเลขสี่ ก็คือสี่ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง ต่อไปสูตรที่ห้าสูตรที่ห้าใช้หลักหน่วยสามครั้งใช้หลักสิบท้ายสองตัวคูณกันสี่ครั้งใช้หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งใช้หลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งบวกหกค่าคงที่ เก้าสามครั้งได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้าห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหกได้สี่สี่บวกแปดได้สองสองบวกหกได้แปดแปดบวกหกได้สี่ ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนับเรียงตัวนะครับสูตรนี้ ต่อไปสูตรที่หก ใช้หลักหมื่นคูณกันสามครั้งใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยสี่ครั้งใช้หลักหน่วย ท้ายสองตัวหนึ่งครั้งใช้หลักร้อย หน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบหน้าที่สองสองครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้ง ใช้หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบท้ายที่สองสองครั้ง ศูนย์คูณศูนย์คูณสามได้ศูนย์ศูนย์ได้ไอ้นี่เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สามสามบวกหกได้เก้าเก้าบวกเก้าได้แปดแปดบวกแปดได้หก หกบวกเก้าได้ห้าห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งอ่ะทำไม ได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวกแปดได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกแปดได้สี่สี่บวกสี่ได้แปดอ่ะถูกต้อง ได้แปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวแรกบวกหนึ่ง ตัวที่สี่บวกสอง ก็บวกหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวชน เดี๋ยวลงอันนี้ก่อน ตัวชน สูตรที่หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สูตรที่สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง สูตรที่สามในแปดตัว สูตรที่สี่สี่ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่หก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด ทีนี้เรา เรามาดูว่า วันนี้จะได้เลขเด่นหลักสิบเลขอะไรนะ สามหนึ่งสอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่มีหกสูตรนะชนกันทุกสูตร เลขสี่ ต่อไปเลขห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้ามีหกสูตรเหมือนกัน ต่อไปเลขหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกก็มีหกสูตร ต่อไปเลขเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็หกสูตร ต่อไปเลขแปดหนึ่งสองสาม แปด แปดมีห้าสูตรเลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเก้ามีหกสูตร งวดที่แล้วชนกันสี่ตัว เลขศูนย์หนึ่งสอง เลขศูนย์มีห้าศูนย์เลขสองหนึ่ง สองสามสี่ เลขสองมีสี่ อ่าวันนี้ชนกันห้าตัวนะก็คือ เด่นหลักสิบวันนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะฮะ วันที่แล้วหกเจ็ดแปดเก้าได้เจ็ด ชุดเลขดับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดให้ หลังๆนะเพราะว่าดับชุดดับพวกนี้เนี่ยดับมาเกือบสองร้อยงวดแล้วทั้งนั้นนะ เดี๋ยวผมสรุปให้ <coughs> คลิปหลังๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงสูตรหลักร้อยให้ก่อนแล้ว ก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆพร้อมสูตรใหม่อีกหลายสูตรที่จะต้องลงให้นะ จะได้มีตัวเลือกตัวตัดกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ